ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมก็จะมาสอนวิธีการซื้อ Ruud van Nistelrooij แล้วก็ Silvestre ในเกม eFootball นะครับเวอร์ชันบน PC นะครับ ก็สำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าทำไมเวอร์ชันบน PC เนี่ยมันไม่มีในแพ็ค ในเกมนะครับ ก็จริงๆแล้วนี่มันมีนะครับ แต่ว่าเราต้องย้ายโซนไปอยู่โซนญี่ปุ่นนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนตั้งแต่ต้นเลยนะ โดยขั้นตอนแรกนะครับสิ่งที่เราต้องมีก่อนนะครับก็คือ VPN นั่นเองนะ ซึ่งคลิปนี้นะผมจะใช้ VPN ที่ชื่อว่า Hola นะครับ ก็ทุกคนสามารถทำตามคลิปได้เลยนะครับ ก็มันจะอยู่ในเวอร์ชันของ Store บน Google Chrome นะครับ ให้เรากดเพิ่มใน Google Chrome ไปเลยนะ ก็เป็นตัวที่ใช้ฟรีนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีแบบเวอร์ชันเสียตังค์เนี่ยนะ ซึ่งจะดีกว่ามากเลยนะครับ จะใช้ตัวเสียตังค์เนี่ย โอเคนะครับสำหรับใครที่หาไม่เจอนะครับ มันจะอยู่ตรงมุมขวาจอนะ ก็ให้เรานับกดไปที่ปุ่มสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็กดปักหมุดไว้เลยนะสำหรับ VPN ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปใน VPN ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับรอสักแป๊บหนึ่งนะ กด search ได้เลยนะ แล้วพิมพ์คำว่า Japan นะครับ โอเคนะครับ แค่นี้เนี่ย VPN เราก็ติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยมันจะขึ้นรูปธงญี่ปุ่นแบบนี้เลยนะครับ แสดงว่าใช้งานได้แล้วเรียบร้อย โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอ VPN ของเราเนี่ยใช้งานได้เรียบร้อยนะครับ ให้เราเนี่ยเข้าไปที่เว็บ eFootball ได้เลยนะ แล้วก็กดไปที่คำว่า ePoint ได้เลยนะครับ พอเราเข้าสู่หน้านี้นะครับ ก็ให้เรานะครับทำการล็อกอินนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือผมล็อกอินเสร็จเป็นเรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้นะครับ ให้เรานะครับเข้าไปที่ point ของเรานะ เพื่อเช็ค personal information นะครับ ว่าเราเนี่ยอยู่ที่ญี่ปุ่นหรือยังนะครับ พอขึ้นหน้านี้นะครับ ให้เรานะกดไปที่ personal information นะครับ แล้วก็กดไปที่ region and country นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเนี่ยเปลี่ยนจากประเทศอื่นนะครับ ก็คือถ้าเราเป็นประเทศไทยหรือว่าอย่างอื่นนอกจาก Japan เนี่ยจะทำไม่ได้นะครับ ให้เราเนี่ยปรับเป็น Japan นะครับ แล้วกดไปที่ Up Data ได้เลยนะครับ พอเราเนี่ยดูว่าเราเป็น Japan แล้วนะครับ ให้เราเนี่ยกลับมาที่หน้า eFootball ใหม่นะครับ แล้วก็กดไปที่คำว่า Get More the Konami Game Store ได้เลยนะ นี่เลยนะครับ ที่มันขึ้นเป็นบันเนอร์อยู่เนี่ย แล้วก็นะครับ ให้เราเนี่ยเช็ค VPN ดูนะว่าเรายังอยู่หรือเปล่านะครับ ถ้าขึ้นนะนี่เนี่ยแสดงว่าใช้งานได้นะครับ โอเคนะครับ ก็รอสักแป๊บนึงนะ เพราะว่าเว็บมันค่อนข้างที่จะแบบ ค่อนข้างช้านะ เพราะเราใช้ VPN ฟรีนะ บางทีก็มีหลุดบ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ลองเช็คดูดีๆแล้วกัน ก็กดไปที่ Game Store ได้เลยนะ ปุ่มสีชมพูเนี่ย โอเคนะครับ หลังจากที่เรากดเข้าไปนะ ก็จะขึ้นเป็นหน้าเงินเยนแล้วแสดงว่าโอเคนะครับ เรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ก็คือเราก็ กดเข้าไปจ่ายตังค์ได้เลยนะครับ จริงๆนั่นเนี่ยมันจะมีแพ็คSilvestre แล้วก็ Ruud van Nistelrooij อยู่นะ แต่ของผมเนี่ยกดจ่ายไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะกดเข้าไปดูนะครับ ก็ปุ่มสีขาวนี่ก็คือประวัติการชำระเงินนะครับ แล้วก็มาดูกันที่ราคาของ 2 ตัวนี้นะ ก็เราก็เอาเงินเยนนะไป search ดูนะว่าเงิน 300 เยนเนี่ยเท่ากับกี่บาทนะ ก็เท่ากับ 66.13 บาทนะ ส่วน Silvestre เนี่ยอยู่ที่ 100 เยนนะครับ ก็อยู่ที่ 2.04 นะครับ ก็ 2 ตัวราคาก็ไม่ถึง100นะ ถูกมากเลยนะครับ ก็วิธีการชำระเงินเดี๋ยวผมก็จะบอกคร่าวๆนะครับ ก็ให้กดไปนะครับ แล้วก็กดไปที่อันแรกนะครับ ก็คือ Mastercard นะ อันอื่นเนี่ยมันจะเป็นของญี่ปุ่นหมดเลยนะ ใช้ Mastercard ของ True Wallet ก็ได้นะ แล้วก็กดตกลงแล้วก็กด Steam ไปเลยนะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรานับกดตรงนี้แล้วก็ใส่เลข Mastercard True Wallet ของเราไปเลยนะครับ พอหลังจากที่เราเนี่ยกดเสร็จปุ๊บใส่ รหัสใส่วันที่ใส่ CVD ใส่เนี่ยเสร็จเนี่ยเราก็กด ปุ่มสีดำไปเลยนะครับ หลังจากที่เรากดปุ่มสีดำเสร็จนะครับ มันก็จะส่งเบอร์ ส่งรหัสมาให้เรานะครับ เหมือนที่เราจ่ายตามปกตินี่แหละ โอเคนะครับ หลังจากนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะพอเราเข้าเกมได้เลยนะครับ พอเราเข้าเกมนะครับ มันก็จะขึ้นเด้งมาเลยนะว่าเราเนี่ย ได้ทำการจ่ายเงินไปแล้วนะ ก็คือเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ ของทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ในกระเป๋าของเรานะครับ ก็สามารถไปรับได้เลยนะ จริง ๆ มันมีตัวอื่นด้วยนะ มีพวกเวกฮอสด้วยนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ประเด็นหลักไง ประเด็นหลักก็คือ Silvestre กับ Ruud van Nistelrooij นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แหละคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากเลยนะครับสำหรับที่ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นเกมอะไรก็รอติดตามได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ